อะไรแปดถึงเลยวะ พี่น่านสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปทำงานกันนะคะ หลังจากที่หายไปนานเนาะ ตั้งแต่ผ่านกฎมาก็ไม่ได้ไลฟ์อีกเลยนะคะ ด้วยความที่ประจวบเหมาะ ไม่เหมาะมั้งเนาะ พอผ่านกฎมาปุ๊บก็เวลาหลายๆอย่างก็หายไปนะคะ แทนที่จะมีเวลามากขึ้น แต่ว่าดันเวลาหายไปเนื่องจากว่าที่ทำงานนะคะ เขาปรับเวลาทำงานใหม่ เขาให้เราหยุดน้อยลงนะคะ เวลามันก็เลยหายไปกับวันหยุดที่มันหายไปด้วย จากเดิมทีหยุดประมาณเดือนหนึ่ง สิบสองถึงสิบสาม วันนะ พอเขาปรับวันหยุดมานะคะ ก็เหลือประมาณแค่เดือนละ ห้าหก วันนะ มันก็เลยไม่พอนะคะ หยุดมันหายไป ขอบคุณพี่น่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเนาะ แล้วพอเราก็ไม่มีเวลานะคะ ช่องก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เนาะ ที่สำคัญคือตอบคอมเมนต์ก็ยังตอบไม่หมดนะคะ ค้างคามานาน เหมือนกับว่าช่องมันก็เลยถูกปิดการมองเห็นไปด้วย ณ ปัจจุบันนี้ลงคลิปก็จะไม่ค่อยมีคนดูนะคะ ยอดวิวไม่มี อย่างวันนี้ลงไปหนึ่งช็อต ก็ไม่มียอดวิวนะคะ มันถูกปิดการมองเห็นไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรกับช่องเลยเนาะ ด้วยความที่งานประจำเราเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนแรกคิดว่า จบจากการไลฟ์ผ่านกฎเรียบร้อย เราจะมีเวลาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่ไหนได้นะ เวลาหายไปเยอะเลยนะคะ หายไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันกันก่อนเนาะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ คิดถึงกับข้าวบ้านพี่น่านด้วยเนาะ แวะเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ถ้าเราไม่ใช่เติมน้ำมันสิพูดผิดเติมลมนะ เติมลม แต่ถ้าเราจะแวะเติมน้ำมันด้วย เราจะทันงานไหมเนี่ย อาจจะไม่ทันงานนะคะ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้เติมลมไปก่อนนะ เติมน้ำมันเราไม่เติมปั๊มนี้นะคะ เราจะไปเติมอีกปั๊มหนึ่ง หลังจากที่เราข้ามฝั่งไปแล้ว นี่เราดึงเบรกมือแล้วรถยังไหลอยู่เนี่ย เติมลมค่ะ สามสาม ดูสติกเกอร์ไหม โอเค สวัสดีอีกหนึ่งท่านที่เข้ามา คุณป๊อกพีเหรอคะ สวัสดีพี่จิรพร คิดถึงทุกคนเลยค่ะ แต่เวลาหนูหายไปกับงานประจำหมดเลย <sighs> เซ็งจริงๆ ตอนแรกกะว่าจะมีเวลามากขึ้นเนาะ พอเราแบบจบแล้ว เราผ่านกฎแล้วอะไรเงี้ย เวลาก็ดันหายไปทุกอย่างมันผิดคาดไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ช่องน้ำขิงจริงๆแล้วผ่านกฎ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้พินมาสักประมาณระยะหนึ่งเนาะ ไม่ เออ ได้พินมายังไม่ถึงเดือน แต่ว่าจริงๆแล้วผ่านกฎตั้งแต่ช่วงกันยาใช่ไหมคะ กลางกลางเดือนกันยา แต่ว่าเชื่อไหมคะว่า <laughs> เหรียญเนี่ยไม่ขยับเลยนะคะ ตอนนี้มีประมาณ สิบสอง เหรียญกว่าๆเองนะคะ เหรียญไม่ขยับเลย เนื่องจากว่าตัวเราก็ไม่ได้ขยับด้วยเนาะ ทุกอย่างก็เลยไม่ขยับไปหมด เอ๊ะ เราไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ ตรงหน้าไลฟ์มันมี อ๋อ นี่นะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ทำเลยตอนก่อนขึ้นไลฟ์นะคะ ตั้งค่า คือไม่ได้ไปเปิด ไม่ได้ไปเปิดตัว S น่ะ ด้วยความที่ไม่ได้ไลฟ์นานนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อย่างน้อยๆก็ได้ทักทายเพื่อนๆ ไม่ได้ไปเปิดตัว S นะคะ ลืมเข้าไปเปิดตัว S ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์ อาจจะเป็นเพราะรีบด้วยแหละ ไม่เป็นไรนะคะ ไลฟ์หน้าก็ค่อยใหม่ ขอบคุณค่ะ เราก็ไปกันดีกว่านะคะ วันนี้เราคงไม่ได้เติมน้ำมันเนาะ เพราะว่าไม่น่าจะทัน เปิดที่หลังได้ครับเลยไหมพี่น่านบอกนะคะ อืม ทำงานประจำมันก็ ทำงานประจำที่ไม่เป็นเวลานะคะ ต้องเข้ากะเข้าเวรมันก็จะลำบากนิดนึงเนาะ วันนี้เราไปเข้าเวรตอนห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็เลิกนู่นเลยค่ะ แปดโมงเช้านะ รถก็ไม่ได้ขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะเนี่ย ด้วยความที่ขี้เกียจขับนะคะ กลับจากปั๊มแล้วนะคะ เราก็จะไปทำงานกันดีกว่าเนาะ ขอบคุณพี่น่านพี่จิรพรนะคะ ที่อุตส่าห์แวะมาเป็นกำลังใจให้เนาะ จริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเราหลายๆท่านก็หายหายไปนะคะ มันดูซบเซา มันดูหงอยๆไงก็ไม่รู้เนาะ หนูอาจจะอ่านคอมเมนต์ของพี่ๆเพื่อนๆไม่เห็นนะคะ เพราะว่าขับรถอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยไปอ่านตอนถึงที่ทำงานแล้วกันเนาะ ถนนก็ช่วงนี้ถนนไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่นะคะ รถจะเยอะแทบทุกวันเลย ขอบคุณ ขอบคุณมาลัยน้ำใจจากพี่จิรพรมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ จริงๆแล้วพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะ ไม่เคยทิ้งช่องน้ำขิงนะคะ เพียงแต่ว่าตัวช่องน้ำขิงเองนะคะ ไม่มีเวลาไปหาใครเลยเนาะ เราเอาเวลาเราก็ไปอยู่กับงานประจำ แล้วก็เผอิญดันไปทำอีกช่องนึงขึ้นมานะคะ ก็คือช่องที่เป็นช่องแบบนิทาน แต่ว่าก็ถูกดับฝันไปแล้วนะคะ ช่องนิทานเราก็ถูกดับฝันไปแล้วเนาะ เพราะว่ามันถึงช่วงที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วนะคะ ช่วงประมาณกลางๆพฤศจิกซึ่งเราเปิดสร้างรายได้ไปแล้ว เราก็ได้รับการอนุมัติการเป็น partner ไปแล้วด้วย แต่ว่าผ่านไปแค่สี่วันนะคะ พี่ยูเขาก็เมลมาบอกว่า เราไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้จากช่องนี้ต่อไปนะคะ ก็ให้เรายื่นอุทธรณ์ เราก็ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วเขาก็บอกว่า เขาไม่รับอุทธรณ์นะคะ อุทธรณ์ไม่ผ่าน เราก็โดน ภาคทันไป สามเดือนเลยนะ เก้าสิบวันเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นเขาโดนที่แบบหนึ่งเดือนนะ แต่ของเราโดนแบบเก้าสิบวันเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าความผิดอะไรนักหนามากมาย ซึ่งช่องนิทานแบบที่ของเราทำอะ มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะ ไม่ใช่แค่ช่องเราช่องเดียวนะ แต่หลายๆช่อง โอ๊ะ โทรศัพท์ร่วง แต่หลายๆช่องก็เปิดสร้างรายได้ได้นะ เราจะทำยังไงกับมันดี โทรศัพท์ร่วง ก็ต้องถือไว้อย่างเงี้ยแหละนะคะ อาจจะต้อง ลงไลฟ์ก่อนเนาะ อันตรายนะคะ ขับรถ โทรศัพท์มันดีดออกมานะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่าน่าจะอันตรายนะ ขับรถ โทรศัพท์มันไม่ได้ล็อกอยู่กับที่แล้วนะคะ บ๊ายบายก่อนนะคะ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่เนาะ อืม